สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคุโรมิมาเมโลดี้ฟันแฟมิลี่ค่ะเย่ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map Obby กันนะคะ ซึ่งเป็น map กำแพงสูงขึ้นนะคะทุกคน แต่ก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ เริ่มจากด่านแรกก่อนเลยนะคะ ก็แบบง่ายดาย ไปเลยจ้าแบบไม่ต้องกระโดดเลยนะ เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่ 7 แล้วจ้า 8 9 10 ไปต่อเรื่อยๆเลย ไป อันไหนที่กระโดดไม่ได้เราก็จะกระโดดเองนะคะ ไปต่อ โอ้โห ง่ายมากเลยอะ แมปนี้เราไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน มันกระโดดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องกระโดดเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะฮาฮามากนะคะทุกคน เพราะมันอาจจะแบบ โอ้โห อาจจะมีบางอันที่กระโดดกำแพงไม่ได้หรือจะกระโดดได้มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้ยขอปรับมุมก่อน ตอนนี้เรามาถึงด่านที่ 36 แล้วค่ะ ไป 37 38 39 40 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะถึง อันนั้นยังเนี่ย โอ้ย อีกนานแน่นอน ด่านสีม่วงแล้วจ้าทุกคน ไปต่อ ไป ด่านสีชมพู กำแพงมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน โอ้โห อีกไกลอีกยาว แบบมันยาวมากเลยอะกว่าจะถึงอะโอ้โห กระโดดไปต่อ อันนี้คือยังไหวอะเย้ตึงว่ะ โอ้โห คือเรายังไหวนะทุกคน ไอ้กระโดดเกือบไม่ได้ กระโดดสิไปต่อ เชฟอึบ ไป เข้าไป เข้าไป จะถึงยังเนี่ย อึบ ยังกระโดดได้อยู่นะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงด่าน76แล้ว ไปต่อเราต้องสู้และอดทน ไป ยังไม่ถึงอีกโอ้ยเมื่อไหร่จะถึง อันนั้นสักทีเนี่ยรางวัลเนี่ยรางวัลพิเศษเลยนะ ไปต่อจะกระโดดไหวเอ้ยเอากระโดดไหวอยู่ ไป เยอะไป ไปดิกระโดดดิว้าเออ เริ่มชักจะไม่ไหวแล้ว อ้าว กระโดดไม่ได้ <coughs> ไปต่อ เออ แมปนี้ก็โคตรยากอยู่นะ ไป กระโดดไปเรื่อยๆ ว้าไป ไปต่อ ไปต่อ เร็ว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 จะถึงยังเนี่ย รางวัลพิเศษเลยนะ ไปดิ โอ้โห กว่าจะกระโดดได้อีกนานอะโอ้ย เหนื่อยจิเป๋งเลย ว้าย จิบหาย ร่วงเว้ย โอ้โห อีกยาวไกลอะ ทุกคน เรากระโดดไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน ความสูงคือ 9.5 โอ้โห เราต้องกระโดดให้สูงกว่านี้นะทุกคน แต่คือเราไม่ผ่านครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใหม่นะทุกคน เราจะเอาให้มันผ่านง่ายๆเลย แต่คลิปเนี้ยขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ